ถ้าคุณต้องใช้เงินหลักแสนแต่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีคนค้ำ ไปธนาคารก็กู้ไม่ผ่าน และแบบนี้ต้องทำยังไง วันนี้ผมจะมาบอกวิธี และอธิบายให้ฟังว่า non bank ต่างจากแบงก์ยังไง และถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้า หรือว่าอาชีพอิสระแบบไหนที่เหมาะกับคุณที่สุด แบงก์ก็คือธนาคารทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ เขาจะให้คุณกู้ก็ต่อเมื่อคุณมีเอกสารครบ มีสลิปเงินเดือน statement รายได้ประจำ หลักประกัน หรือว่าคนค้ำ คุณจะต้องเดินทางไปที่ธนาคาร เสียเวลาไปกับการยื่นเรื่อง รู้ผลช้า แล้วก็ขั้นตอนเยอะ ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ทำงานบริษัทที่มีรายได้ที่แน่นอนครับ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้าน ขายของออนไลน์ ทำงานฟรีแลนซ์ที่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีคนค้ำ นั่นแหละครับ non bank ถึงจะเข้ามามีบทบาท non bank คือบริษัทเอกชนที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย ออกแบบมาเพื่อให้คนเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น ใช้เอกสารน้อยกว่า ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ไม่ต้องมีคนค้ำก็สมัครได้ เร็วกว่า รู้ผลภายในไม่กี่วัน ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง อย่างแอปพลิเคชัน Good Money ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ คือสินเชื่อถูกกฎหมาย เป็นแอปพลิเคชันบริษัทในเครือของธนาคารออมสิน ใช้งานง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ยืนยันตัวตนก็สะดวก แค่มีไทยดีหรือไมโมไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง แถมวงเงินสูงสุดถึง หนึ่ง ล้าน ผ่อนชำระได้ตามใจ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ลดต้นลดดอก ยิ่งจ่ายมากยิ่งประหยัดดอกเบี้ย สรุปแบบนี้นะครับ ถ้าเลือกผิดเสียทั้งเวลาเสียทั้งโอกาส แต่ถ้าเลือกแหล่งที่มาที่โปร่งใสตั้งแต่แรกอย่าง Good Money ก็สามารถช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ไวขึ้น ใครที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ good money by g s b dot com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Good Money ได้เลยครับ